เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะท่านที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตร เข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็หลายท่านก็ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย มีการซื้อขายกันบ้างปฏิเสธกันไปบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับอยากให้ทำความเข้าใจแต่บอกเลยนะครับเหรียญที่ครูโด่งปฏิเสธไปนั้น เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งานแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องก็เสนอมาบอกว่าเป็นเหรียญผิดปกติเราก็ต้องมีการอธิบายไปก็อยากให้ทำความเข้าใจเนาะ ครับผมคลิปนี้ อี พี นี้นะครับคงจะขออนุญาตมาพูดถึงเหรียญอีกหนึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับต้องบอกว่าเหรียญนี้กำลังเป็นกระแสมากๆทั้งในกลุ่มนักสะสมหรือว่าพ่อค้าใหญ่ๆระดับประเทศนะครับที่มีความต้องการอย่าว่าแต่เขาเลยของครูโด่งก็ต้องการนะครับเนี่ย ที่ครูโด่งเห็นนะครับเขาประกาศรับซื้อกันสูงถึง สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อหนึ่งเหรียญเลยนะเดี๋ยวลองเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็นเหรียญชนิดราคาสองบาท นี่นะครับผมเหรียญชนิดราคาสองบาทนะครับโดยเฉพาะเหรียญสองบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด เนี่ยครับผมใครมีปีห้าเจ็ดเนี่ยรีบดูอย่างด่วนเลยเพราะว่ามีบางเหรียญที่มีราคาสูง ถึง สองหมื่น สามหมื่น บาทเลย ครูโด่งเคยทำคลิปเอาไว้นะครับช่วงนั้นก็ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น กว่าบาทเนาะแต่ตอนนี้ครูโด่งเห็นโอ้โห ขึ้นไปถึง 30,000 บาทเลย เหรียญที่ครูโด่งถึงพูดถึงนะครับเป็นเหรียญ สอง บาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่เป็นเหรียญสีเงินนะครับเหรียญสีเงินเหรียญปกติแล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะผลิตจากอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับก็ผลิตออกมานี่เป็นสีทองแบบนี้แหละแต่ว่ามีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่ผลิตผิดบล็อกผลิตผิดเนื้อก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่เป็นเหรียญสีขาว สีขาวนะครับแล้วก็แม่เหล็กดูดติดเพราะฉะนั้นใครมีเหรียญสองบาทสีขาวเก็บเอาไว้เยอะๆครูโด่งแนะนำนะครับให้มาดูนะครับพลิกด้านหลังมาถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครูโด่งบอกได้เลยนะครับเล่นกันหลักหมื่นบาทเอาขี้หมูขี้หมาเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทนี่ถ้าเป็นของแท้นี่ได้แน่นอนแต่จริงๆมันมีวิธีการตรวจสอบนะครับมีวิธีการตรวจสอบแต่คลิปนี้คงขออนุญาตยังไม่ได้พูดถึงวิธีการตรวจสอบเนาะนี่ครับผมลองลองดูนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เป็นไส้เหล็กชุบนิกเกิลสีขาวนะครับปี ห้าเจ็ด ถ้าเป็นปี ห้าเจ็ด ธรรมดาเนี่ยสีทองแบบเนี้ยปัจจุบันเล่นกันก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับสองบาทกว่าๆสามบาทแต่ว่าคนซื้อขายกันก็ยังน้อยอยู่นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นสีเงินไส้เหล็กชุบนิกเกิลราคาหลักหมื่นบาทแน่นอนคลิปนี้ อี พี นี้ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่กำลังมาแรงแล้วก็เป็นเหรียญ Error Coin ที่พ่อค้านักสะสมอยากได้ลองลองดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah.